สวัสดีครับ
โอ้โห เกมที่สองฮะ เดือดนะนี่ เดือดนะนี่ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ สวัสดีครับ พบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Manager นะครับ แผนที่เราใช้ก็คือ ห้า สาม สอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีกองกองกลางที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ด้วยความที่กองกลางมันควรจะต้องแบบมีในเรื่องของ work rate ที่แบบแตกต่างกันนะครับ มันถึงจะแบบ balance นะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้สูงสูงทั้งหมดมันแบบมันมันมันค่อนข้างมีปัญหาเอาง่ายๆนะครับนะ แล้วก็บางตัวนะครับ บางคนก็ราคาแพงใช่ว่าจะดีนะครับ อย่างพี่เอาเอาลองโซ่มาเล่นนะครับ รู้สึกว่านะใช้เจอหลาดแล้วมันให้ความรู้สึกนะครับอลองโซ่ดีกว่านะครับในโหมด Manager นะครับ ก็เลยเปลี่ยนอลองโซ่ก็เลยขึ้น FIFA Champion ได้นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนอ่าอลองโซ่มาเล่นตัวจริงนะครับ พี่ว่าก็คงจะแบบตำนานหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้แท็กติกอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของแท็กติกนะครับก็คงจะต้องเปลี่ยนไปนะครับอ่ะพอขึ้น FIFA แล้วก็แบบต้องแบบเขาเรียกว่าเน้นครองบอลเยอะๆหน่อยนะครับ ก็คืออ่าความเร็วระยะการส่งบอลอย่างละหนึ่งครับ แนวคิดการเล่นก็เป็นบุกนะครับ อิสระครับผม เกมรุกนะครับ หรือว่าเกมบุกนะครับสอง หนึ่ง หนึ่งครับผมสอง หนึ่ง หนึ่งครับอ่าแล้วก็อิสระเหมือนกันนะครับ เกมรับก็สอง หนึ่ง สอง ตรงนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากองหลังมันก็โอเคแล้วนะครับ ในการเซตแบบนี้กองหลังแบบไม่ค่อยพรวดเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเขาเรียกว่าคุมคุมโซนดีนะครับ ในส่วนของกองหลังครับ เดี๋ยวเราไปเล่นสักสองเกมแล้วกันนะครับ
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
โอเค ครับ เอ่ อ โอเคเราเจอกับ
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
ทีมนี้ เลยฮะ มาด้วย สี่ สาม สาม attack ครับในส่วนของ ลิเวอร์พูลก็มา
And with the game just moments away now, this really ought to be a superb watch.
ด้วย ห้า สามสอง นั่นเองครับ
It is Liverpool
เริ่มเกมครับ
against England.
เรานี้ไว้ ตรงข้าง
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
บนก่อนแล้วกัน
And that, for me, is the area that's key today.
นะครับ อ๋อทีมนี้เขาเปิดเขาเรียกว่าระยะการส่งบอลสองนะเขาแบบเปิดยาว
A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
เลยครับ เปิดยาวก็มีข้อดีนะ คือแบบมันแบบ
Teammates available.
ถ้า กองหลังเช็คออฟไซด์ไม่ดีนะครับ ก็โดนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องใช้กองหน้าแบบที่มีความความเร็วหน่อยนะครับ
Roberto Carlos.
เฮ้ย
Well, he can't keep that effort on target, and a goal kick it'll be.
โอ้ เปเรโดซินวาแบบโฉบโมงได้เฉยเลยอะนิกโป๊ปเมื่อกี้ก็ขยับเข้าไปเหมือนจะแบบไปรับแล้วนะครับนั่น ไงหลุดไหมไม่หลุด
Cleverly cut out by Rivaldo.
โอ้โหเมื่อกี้มีช่องนะ เมื่อกี้มีช่องนะครับ แต่ว่าเขาไม่ไม่ส่ง
Rivaldo, can they forge ahead?
เอาครับ ริบันโด โรนัลโดยังไงยังไงโอ้
Stop to the woodwork.
เฮ้ย ไม่โดนบอลเลยนะหรือโดนอยู่อะอาจจะโดนอยู่ก็ได้ โดนจนออกใช่ไหมเมื่อกี้
Is it going to be?
อ้าวโอ้ โห
You can't really head them any better than that.
จะนำก็ไม่นำสักทีฮะ
But the goalkeeper was up to the task.
อ่า
Growing pressure here and another corner.
เปลี่ยนด้านเปลี่ยน ด้าน เปิดเบาจัง
Just the clearance that was needed.
นะครับ ก็ถือว่ายังได้ครองบอลเยอะอยู่นะครับเตโอครับ
Rivaldo, can he give them the lead?
ใหม่อย่างนี้เปิดโอ้โห
A really fine goalkeeping, good diving stop.
โอ้ ยิงรัวรัวรัวครับ บุกไม่พัก เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเออมาครับชาลีบาครับผม นี่ชาลีบานะครับจะบอกว่าเมื่อคืนนี้แบบแสบมากเลยนะครับทำ moonwalk ได้ครับตืด ตืด
Well, here it is again. Just look at the quality of the
<laughs> รอดจากการ
It's inch perfect, and it's a comfortable finish in the end.
เอ่อเขาเรียกว่าเช็ค เช็คล้ำหน้าได้แบบสุด ยอดนะครับ moonwalk
This is made to look so easy. It's a lovely goal.
moonwalk offside
Well, as Liverpool get the ball moving again, how will they react?
ไปครับวีเอร่าครับ เนี่ยกันคือเขาเรียกว่าเน้นเน้นเน้นในเรื่องของการแบบต่อบอล
Rio Ferdinand.
แบบระยะสั้นอะไรประมาณนี้ครับผม
Slightly off target, and that'll be a throw-in.
แต่ลูกนี้แรงไปนิดนึงนะ
Jamal Musiala.
มูเซียล่า โอ้เขาแบบ
Carlos Alberto has it.
หนึ่งก็คือจ่ายเร็วนะครับจ่ายเร็วสองก็คือ
There to take it away.
เปิดยาว setting แบบ บางที setting เยอะเกินไปมันก็แบบทำให้แบบเสียบอลง่ายครับผมนี่มาครับช่องนี้
Vieira, Vieira,
วีล่า มาไหมแหม
and touched onto the frame of the goal.
วีล่านี่เพิ่งซื้อกลับมาเลยครับร้อยสิบสี่นะ ครับเพราะว่าร้อยสิบ
Cleared away by Roberto Carlos.
หกไม่มีปัญญาซื้อ เอาร้อยสิบสี่ก็ก็เล่น manager ได้เพราะเอามาใช้ manager อย่างเดียวขายวันหลักออกไปนะครับ
William Saliba.
เพราะรู้สึกว่า วีล่าต้องมาแล้วล่ะในเรื่องของ manager วีล่าควรจะ
A chance then for the respective managers to address their charges.
แบบ เหมือน จะโอเคกว่า
It is half-time here.
นะครับ ช่วยช่วยเป็น the แบกวีล่าเป็น the แบกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดู ในเรื่องของการตัด
So they get the ball rolling once more, and it's advantage England after the first half.
เกรดกันฮะ กองหน้าเราโอเคหมดเลยครับ หกจุดห้า หกจุด สามครับผม
Let's see what the second forty-five has in store for us.
กอง หลังมีแค่เฟอร์ดินานด์ครับที่แบบ drop ลงหน่อยแล้วก็นิกโป๊ปครับ ที่เหลือสอบผ่านหมดครับหกขึ้นไปหมดเลย
Pepe, Roberto Carlos,
ยังไม่เปลี่ยนนะครับนาทีที่น่าจะหกสิบขึ้นไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
Xabi Alonso. Good pass.
นะครับเขาจะมีการโอ้โห
Oh, that would be straightforward for any keeper.
อย่าง เสียวเลยนิกโป๊ปอยู่นิ่งเชียว
Ruud Gullit.
นะฮะ
Vieira. Gullit. Theo Hernandez.
ให้ความรู้สึกว่าถ้าเราแบบเปิดโยนยาวเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสเยอะขึ้นนะ
Hernandez.
เอามาครับลูกนี้มาโอ้โห
Unbelievable save by Courtois.
ผู้รักษาประตูเขาแบบ อย่างแสบอะ กูตัว ได้เรื่องเลยนะกูตัวน่ะ
And hit with ferocity, it was close,
อ่ะถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแล้วฮะอ่า
but not quite good enough.
อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นประมาณนี้แล้วกัน อ่ะสองคน
Gullit.
เอา
Ronaldo.
แลมพาร์ดนะครับมาครองบอลเพิ่มครับผม
Vieira. Theo Hernandez.
work rate กลางๆ ไม่เน้นลุกมากละ แต่ว่าก็ต้อง
For them.
เปลี่ยนตามความเหนื่อยด้วยครับ เมื่อกี้นี้มีกุลิตนะครับ แล้วก็อลองโซ่ที่เหนื่อยนะครับนะอลองโซ่หัวแดงละนะครับเนี่ยกุลิตหัวแดงละ
Xabi Alonso.
เปลี่ยนเปลี่ยนตามความเหนื่อยครับ แล้วก็เอาเวียร่า
Inside the final fifteen minutes.
เน้นเกมรับนะครับ แพ็กเกมรับให้แน่นๆกว่านี้
And clears the danger.
อ่ะยังได้อยู่นะได้นะ ไม่ได้
Carlos Alberto. They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances.
โอ้โห ลูกนี้เสียววาบเลยครับ
Time running out. Well, it still could be dangerous.
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เออ <laughs> เคลียร์ออกไปก่อน เปลี่ยนตัวได้
Ball looks promising.
ค่อยว่ากัน
Nicely cut out.
นะครับ ไม่เน้น ปกติก็แบบยาสาดยาไปละ
Gullit.
ให้ไปข้างหน้าละ ปกตินะ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนแผน
And the final whistle is sounded.
ใหม่ อ่ะโอเค เกมนี้ก็ถือว่า
England victorious. Plenty of plus points.
ก็ บุกเยอะนะครับ แต่ว่ายิงยิงไม่เยอะเพราะว่าด้วยความที่
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
ผู้รักษาประตูของเขาแบบ
Really competitive game with chances at both ends.
super save นะ ครับ เกมที่สองฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เกมที่สองฮะ เดือดนะนี่ เดือดนะนี่
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
โหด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  อ่ะดูซิว่า จะยันไหวไหมครับ โอ้โห
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
ทีมยังโหดนะ ร้อยสี่สิบสี่ครับทุก คน เขียวหมดเลย
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
อ่ะลอง ดูซิว่านักเตะ นักเตะธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่า
It's the Columbus Crew against England.
หลุดนะ มาดูซิ ว่านักเตะธรรมดา
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
กับนักเตะไอคอนของเราผสม ผสานกันเนี่ย ใคร จะ ไหวนะฮะ รู้สึกว่าจะ ไอคอนเยอะเหมือนกัน นะในส่วนของพี่ครับ ลอง ดูลองดูฮะ
Hopefully, we get a really good game here.
นักเตะของเขา โอ วี อาร์ เยอะกว่าเราแน่นอน
William Saliba.
อ่ะลองมาดูเรื่องในเรื่องของ เอ ไอ กันฮะ ไปครับ
Xabi Alonso.
เกี่ยวกับแท็กติกด้วยนะครับ อ่าเฮ้ยนี่ไงหลุด
Rivaldo.
แล้ว โอ้โห
And he's made headway.
ลูกนี้โคตรใช่ว่ะ โอ้โห
Picture.
โอ้ มันควรจะเป็นประตูหรือเปล่า
Down the danger.
มันควรจะเป็นสกอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ หลุดเดียวขนาดนั้น โรนัลโด
Mopping up defensively.
อืม ลองโซ่ครับ ลูกนี้ไหลมาอย่างนี้ ยิงสิครับผม
Rivaldo must take
อือหือ
flinging himself at it, the keeper.
ใครโบโน่ เหรอ เบลโน่หรือเปล่า โอ วี อาร์ เยอะขนาดนี้ เบลโน่แน่ๆ เขียวขนาดนั้นเนาะ คงใช่แหละ
Just the clearance that was called for.
โอ้ย เบียดหม่งได้เลยอ่ะ เบนเซม่า เซม่านี่ร้อยยี่สิบ
Milinkovic-Savic.
ซาวิดร้อยสิบเก้า
Gundogan.
คุณดูกันร้อยยี่สิบโอ้โห
Happy to pass the ball, but remaining patient.
เมดิสันร้อยสิบเก้า โคเวซิตร้อยสิบเท่าไหร่วะ
Milinkovic-Savic.
เฮ้ย เฮ้ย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 
And return to Kovacic. Can he take the chance?
เฮ้ยปิดหน่อยดิโอ้
And turns onto the woodwork.
โห เกือบโดนเหมือนกัน
And the danger is averted.
อ่ะยังได้ครับเฮ้ยตัวกลับเลย เออ ไป นั่นไง มีช่องไหม
Xabi Alonso. An effective challenge.
ป้าโดนเบียดแบบ ดีแคนไลท์แบบ เข้ามาอย่างไวอ่ะ
Ronaldo striding forward with confidence.
โรนัลโดร้อยยี่สิบเลยเหรอ โอ้ มีหมดทุกตัวเลยว่ะ
But timely defending when it mattered. Couldn't keep it.
พี่ก็โหดเกิน โอ้ ย
Keeping it on the ground.
ไปเล่นตรงอื่นบ้าง
Slightly off target, however.
เล่นกันสองคนเมื่อกี้เสียเลย อ๋อ ได้ไหมได้ได้อยู่ ได้ไหม ได้อยู่ นะ
And he clears the danger.
ได้อยู่ได้อยู่ โรนัลโดไปหน่อยแหมไปไม่ได้ครับ
So hard to overcome Jordi Alba.
จอร์ดี้อัล บ้า ร้อยสิบแปด
And with that, the first half draws to a close.
เอาไปดูการตัดเกรดกันหน่อยฮะ ก็ถือว่าไม่ โอเค สอบได้อยู่นะ ไม่ถือว่าน่าเกลียดครับ พอยัน พอยันได้ พอยันได้
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
พอ สู้ได้พอสู้ ได้ ต้องอาศัยในเรื่องของนี่แหละ ครับ นักเตะแบบวิ่ง วิ่งทำทาง เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึง
Gullit. Ronaldo. Ruud Gullit.
นี่ไปละ
Oh, good use of the ball.
เน้นคลองบอลเน้นคลองบอล นั่นไง นั่นไง
Vieira.
วีล่าโอ้โห
Got to score!
ได้นะ
A significant deflection, and no wonder the goalkeeper is looking up at the sky in disbelief.
เนี่ย มัน คือมันควรจะขึ้น ขึ้นนำไป ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับ ที่โรนัลโด หลุดนะครับ
Well, as you can see, he gets a bit lucky here.
อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่ายังได้อยู่ครับโอ้
The deflection just had the keeper wrong-footed, but he won't worry about that.
ลูกนี้ เฮ้ย <laughs> ลูกนี้เหมือนคล้ายๆดีแคนไลท์ยิงเลยวะ
Now back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
เมดิสันครับ
Cristiano Ronaldo. They do pass the ball with authority.
เอาเปิด มาครับแมดดิสันเอาโหลูกนี้
Just couldn't stay in front.
กุนโดกันนะครับ เทคตัวง่ายๆเลยครับผม
Is all square.
อือหือเดี๋ยวเราไปดูซิควรจะต้องเปลี่ยนใครไหม ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะ
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect, which makes it a fairly simple finish in the end.
เปลี่ยน ใครดีอะ มีวีล่า เริ่มเหนื่อยครับแต่ไม่ คงไม่กล้าเปลี่ยนวีล่าแน่ๆ
It's a really good goal.
อาจจะเอาเป็นเอ่อ
Level pegging, one goal apiece in this game.
เจอราร์ดแทน อลองโซ่ไว้ก่อน เป็นตัวแบก เป็นตัวแบกอลองโซ่อะ นาทีที่เจ็ดสิบค่อยเปลี่ยนได้ปะ
Well, can they open up the defence here?
เฮ้ย มาเหมือนกัน
Front,
อ่ะถ้างั้นเปลี่ยนเลย
stunning scenes here.
มาเหมือนกันครับผม แม่
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
ลูกนี้ครับ ลีวันโด ครับขึ้นมา คู่อยู่นะ
Played into just the right area, and it's a comfortable finish in the end.
ขึ้นคู่อยู่นะ ไม่ได้ขึ้น เดี่ยวนะเมื่อกี้
Which is made to look so easy. It's a lovely goal.
เปลี่ยน
It's going to be a double substitution.
กองกลางไปสองคนครับ ไม่รู้จะ ดีหรือไม่ดีนะ แต่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยน
Kick off again,
แบบ
two one the current state of affairs.
อาศัยความสดชื่นครับ ความสดกว่า วิ่งไล่บอล
Now options aplenty. Nkunku, the chance to level it.
อุ้ย เกือบครับ
And the defender got the last touch.
ถ้าโดนยิง ตรงๆก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ
That'll be a corner.
ทางมันโล่งมากเมื่อกี้ อ่าเบียดมงนะครับ เบียดมงนะครับ โอเค อ่ะต่อบอลกันง่ายๆง่ายๆ
Vieira.
ของ่ายๆ ของ่ายๆ
Vieira.
เออ ไป โอเค เยี่ยม เจ็ดสิบแปด ครองบอลไว้เยอะครองบอล
Gerrard.
โอเค เยี่ยม โอ้ย
Zanetti.
สถิติ
Now we're inside the final ten minutes in this one.
อ่ะหมุน หมุนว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 นหมุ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 นวนวน โอเคแปดสิบสาม แล้วแปดสิบสามแล้วอ่ะ
Looking for the right moment for that final pass.
เดี๋ยวขอดู ของหน้าหน่อยดิ
Vieira.
เออโอเคแปดสิบหก ได้อยู่นะเกมนี้
He's going forward well here.
น่าจะชนะนะครับน่าจะชนะ
This could finish it.
น่าจะ ชนะโอเคแปดสิบเก้าแล้ว
Oh, smart save.
ไม่มีปัญหาครับ
And that puts them in with a chance.
ถ้าหมดก็หมด
Well, there's still a bit of time left.
ภายในครึ่งสนามเขา แหละ
Can this inspire them to go and get the equaliser?
And a double substitution it's going to be.
อืมโอ้โห เฮ้ย อุ้ย โอ้โห
Corner again.
คือแบบโคตรเหนียวอ่ะ เหนียวสุดๆเลยอ่ะ แทนที่จะแบบนำไปสามหนึ่งเมื่อกี้อ้าวได้อยู่
Ferdinand
โอ้
touched onto the woodwork.
โอ้ ย เฮ้ย
And there goes the final whistle.
โก ทีนี้แบบ ทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยควร
Very acceptable running point of view.
จะแบบสามหนึ่งสี่ หนึ่งไปแล้วนะเมื่อกี้
A victory here.
อ่ะแต่ก็ยังถือว่าชนะนะ
Stuart, your thoughts on their performance?
ครับผม โอ้โอ
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had
อาร์ โอวี อาร์ โหดมากนะเมื่อกี้ โอเคครับเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าได้นะครับในเรื่องของข้อดีของแท็กติกนี้นะครับก็คือในเรื่องของการครองบอลนะครับนะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะฮะ การครองบอลถือว่าครองบอลเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้าเราเสียประตูนะครับแล้วเราตามครับมันจะครองบอลเหนียวแน่นเกินไป <laughs> โอกาสที่แบบมันจะแบบลำเลียงลูกบอลขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยมันจะแบบ โอกาสแบบไม่ค่อยเยอะมากนะครับนะแต่ว่าก็ก็ข้อดีก็คือเสียบอลน้อยนะครับ เสียบอลน้อยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวไปลองดูเทคนิคแท็กติกนี้กันได้นะครับในส่วนของแผนลองอัพอาจจะปรับได้นะจริงๆห้าสามสองก็ไม่ได้ fix นะครับจริงๆแผนแท็กติกนี้สามารถที่จะใช้กับแผนอื่นๆได้นะครับแต่ในส่วนของพี่ๆมีกองหลังเยอะนะครับก็เลยใช้ห้าสามสองนะครับแล้วก็ในเรื่องของกองกลางเนี่ยก็ถือว่าสำคัญกองหน้าสำคัญกองกลางสำคัญแต่ว่ากองหลังเนี่ย ประมาณนี้ครับของของพี่กองหลังพี่แบบไม่ได้แบบเป็นแบบตัว top top อะไรสักเท่าไหร่นะครับเน้น เน้นแบบของของฟรี แต่ว่าในส่วนของกองกลางกองหน้าเนี่ยควรจะต้องคัดสรรให้ดีๆนะครับอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ